มา อือหือ ดูครับดู ใครจะใครจะเก่ง ใครจะเจ๋ง มา
ตาหนูจะเลือกหัวเขียว
นะ
ถ้าใครโดนหัวเขียว
ใส่ยังไงล่ะนี่
นี่ใส่แบบนี้
ไหน
มามาหนูช่วย
อ๋อ
มานี่เดี๋ยวหนูช่วย
เออ โอเค มาเร็ว มาแข่งกัน แข่งกัน
อ่ะเสร็จแล้ว
มา ของใครสีแดง
หนู
มั่วอีกแล้วมั่วอีกแล้วมั่วอีกแล้ว
เฮ้ยของจ้อของหนูชนะ
ของใครสีแดง
ของหนู เอ้
เดี๋ยว
ยของหนูชนะโอเคลุงจอแพ้เมื่อกี้
เอาแพ้ก็ดีดหู
ลุงจอร์จแพ้เมื่อกี้ยังไม่
นั่นไงออกแล้วนะของตัวเองออกข้างนอก
โอ๊ย
อะไรวะ
ดีสองเอ้
หลุดหลุด
ย
หลุด เป็นไงล่ะหลุด เป็นไงล่ะพังเรียบร้อย กระจุยแล้วครับผม
เอ้ย
เป็นไง เจอสีแดงไงล่ะละลินเป็นไงล่ะ
ย่า
นี่นี่นี่
ของหนูสีฟ้า
น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน น้ำเงิน น้ำเงิน <laughs> หลุดอีกแล้ว
เหลืองตาย
โอ้เรื่องตายบ้านี่ โอ้ อือฮึอือ โอ้ เด่น
ลุงจอร์จบอกว่า
กระเด็นน้องวิ่งไปใช่แล้ว
ข้างหลังนู่น
โอ้กระเด็นกระเด็น กระเด็น อืม
ใครอ่ะ
<laughs> พังแล้ว หลุดแล้วนี่ โอ้โห
ย่าลืมล็อกหรือเปล่าคะ
กระจุยกระจุย
อันนี้ล็อก
อ๋อ
นี่
อืมอืม
อืมอื
อืม
ม
อืม
ของจอร์จตะกี้
อืม
เริ่มเบาแล้วของจอร์จอ่ะ
นี่เรียบร้อย เรียบร้อยแพ้แล้วครับผม
ฟันเบบีมากกำลัง
แรงแรง
เธอ
เรียบร้อย ร้อยแล้วละลินตายอีกแล้ว
ไม่ใช่มันมันไม่ได้วิ่งเลย
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยอีกแล้ว ยืดค่อยๆ
ถ้าอยากกินได้หนูจานแก
อื ม อืม อืม
ชนะอังจอร์จ
เอ้าหายไปเลยโอ้หายโอ้หลุด โอ้ยังสู้ยังสู้